สวัสดีจ้า ยายโสเบิ่งถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆบ้านเนาะจ้ะ แดดดีดีมื้อนี้สิบเอ็ดองศาเนาะจ้ะ บ้านยายโสติดป่าพอดีเนาะว่าสิห่อข้าวต้มจ้ะแต่ว่าบ่ทันได้ห่อจ้ะ เลยออกมา เอ่อถ่ายบรรยากาศเนาะจ้ะถ่ายบรรยากาศรอบๆบ้าน บ้านยายโสอยู่ติดป่าพอดีเลยจ้ะ ติดป่าเนาะติดแม่น้ำ สุด สุดอันบ้านคนพอดีจ้ะ ย่างไกลเติบอยู่จ้ะ เอ่อส่วนสิฮอดทางใหญ่ก็ ประมาณเป็นกิโลพู้นล่ะจ้ะ ไปฮอดคิวรถบัสรถหยังเนาะ ว่าสิห่อข้าวต้มจ้ะแต่ว่า ก็เบิ่งดูล่ะพี่น้องใบตองก็บ่มี สิห่อแบบใดเอาข้าวต้มบัดนี้ เดี๋ยวไปทางไหนก็มีแต่หิมะจ้ะกับป่าเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้าบรรยากาศ สิมันก็มีอยู่จ้ะเป็นข้าวต้มเป็นขนมไทยเป็นขนมอีหยังจังซี่ เขาสิส่งมาแต่เมืองไทยจ้ะส่งมาแต่เมืองไทยแล้วบัดนี้เขาสิอัดแข็งมาเลยจ้ะ อัดแข็งมาแล้วบัดนี้เฮามาฮอดแล้วเฮามาเวฟกินจ้ะ มันบ่แซ่บจ้ะมันบ่แซ่บ เฮาก็เลยใส่ภูมิปัญญาของเฮาเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดกินเองจ้ะ บัดนี้ห่อข้าวต้มนี่ใบตองบ่มีนี่เฮาสิเฮ็ดแบบใดเนาะจ้ะ เฮาก็ใส่ภูมิปัญญาของเฮาเนาะเฮ็ดแบบใดเฮาจั่งสิได้กินเนาะจ้ะ มาเบิ่งกันเลยจ้ะว่ายายโสสิเฮ็ดหยังแหน่จ้ามาเบิ่งกันเลยจ้า จ้าตอนนี้ก็มาเข้ากับแช่ถั่วดำไว้แล้วเนาะจ้ะ แช่ไว้จักพักหนึ่งเนาะจ้ะ จ้าพอข้าวอ่อนแล้วก็มาเทลงเนาะจ้ะเท ใส่ตะแกรงเนาะจ้ะ ให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนเนาะจ้ะเนาะ จ้าสิห่อแบบบ้านๆของเฮาเนาะจ้ะเนาะว่ามันสิเป็นตากินบ่จ้ะ สิห่อแบบบ้านๆเฮาเลยเนาะจ้ะอันนี้ในถั่วดำที่ยายโสต้มไว้แล้วเนาะจ้ะ เป็นจั่งใดเนาะห่อข้าวต้มอยู่เมืองนอกนี่เนาะ บ่เคยเฮ็ดได้จ้ะนี่ครั้งแรกเนาะ อันนี้กะทิกระป๋องเนาะจ้ะ กะทิกระป๋องหัวกะทิใส่จักหน่อยเนาะจ้ะห่อแบบบ้านๆเฮาเลย บ่ใส่หลายดอก น้ำตาลใส่จักหน่อยนะจ้ะ ข้าวต้มมัดบ้านเฮานี่เพิ่นบ่ใส่น้ำตาลหลายเด้จ้ะเพิ่นใส่จักหน่อยบางคนเพิ่นบ่ใส่ซ้ำเนาะจ้ะ อันนี้เป็นเกลือเนาะจ้ะเนาะ เกลือกันนิดนึงเพื่อตัดความ หวานเนาะจ้ะ ส่งใส่กันเนาะจ้ะ เป็นครั้งแรกที่สิใส่ที่ห่อใส่กระดาษไขเนาะจ้ะยายโสใส่กระดาษไขเนาะ นี่จ้ะกระดาษไขยายโสตัดไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ แต่ว่าข้าวต้มนี่ห่อดูแล้วแต่อยู่บ้านเฮาเนาะจ้ะแต่ว่าอยู่นี่บ่เคยห่อใส่กระดาษไขจักเที่ยเนาะจ้ะเนาะ ที่ใส่อีก ผสมให้เข้ากัน คือข้าวต้มอยู่ตัวละจ้า นี่จ้ะ เทใส่ซ้ำเลยเนาะจ้ะ เทใส่ถาดผ้าขาวเนาะจ้ะถาดผ้าขาว เตรียมตัวกันไปห่อกันเลยจ้าบัดทีนี้ มาเบิ่งด้วยจ้ะว่าข้าวต้มนี่สิเป็นแบบใดเนาะจ้ะ มาด้วยจ้าผู้ใดสิมาห่อข้าวต้มซอยยายโสบาทที่เนี่ย นี่แหละจ้าลองมือกันนะจ๊ะเนาะ สิบ่ต้มดอกจ้ะ โอ้ยบ่ได้ห่อข้าวต้มโดนลืมแล้วเด้อจ้ะ ห่อเอาแบบง่ายๆนะจ๊ะเนาะ เฮ็ดกินเจ้าของดอกเนาะจ้ะ สินึ่งเอาได้จ้ะบ่สิบ่ต้มเนาะ ต้มมันก็สิหาแนวมัดยุ่งยากอีก อยู่ไผอยู่มันจังสิล่ะจ้ะอยู่เมืองนอกก็ได้ คนไทยเห็นอ่ายายโสไปกินตำบักหุ่งกับหมู่แตกวุ่นวุ่นนั่นก็ สัวสินัดกันได้ได้จ้ะนั่น ว่างบ่มื้อนี้ไปเฮ็ดงานบ่ นะจ้ะ โทรหากัน สัวสินัดมาพ้อกันได้จ้ะ อันอันตำบักหุ่งนั่นนะสัวสิเป็นบักหุ่งได้เด้จ้ะสัวสิเป็นตำบักหุ่งได้จ้ะ สัวสิเป็นตำบักหุ่ง อันไปซื้อบักหุ่งร้านไทยเห็นว่า ไปซื้อบักหุ่งร้านไทยแล้วแล้วก็ เอาลืมมาเคียเทศขี้ลืมมาเคียเคียบัดว่าไปซื้อบักเคียเคียอีกร้านหนึงอีกได้จ้ะ โอ้ยเสื้อสิเป็นตำบักหุ่งได้ เอาบักพริกเดี๋ยวบักพริกบ่บักพริกบ่มีก็ขี่รถแล่นไปอีกได้จ้ะ ไปอีกร้านหนึงอีก ป้าดเธอเสื้อสินัดกันได้นะจ๊ะเนาะ ถ้าเป็นบ้านเฮานี่ว่าติ เอิ้นใส่กันเออว่างบ่กินตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ทอดเอาว่าเด้ นี่ก็คนไทยอยู่ไผอยู่มัน คนไทยหลายอยู่จ้ะแต่ว่าก็อยู่คนละหม่องละแจเนาะ เพื่อสินัดเพื่อสิพ้อกัน มีน้องคนหนึ่งเนาะอันเฮ็ดวีซ่าเฮ็ดวีซ่าพร้อมกันกับยายโสนั่นแหละจ้ะเฮ็ดวีซ่าพร้อมกัน รอวีซ่าถาวรเนาะจ้ะแล้วรอวีซ่าถาวรนี่รอโดนอยู่เด้จ้ะ สองปีพุ่นได้ยายโส รอ บ่แม่นวีซ่าท่องเที่ยวเนาะจ้ะ พอดียายโสก็ได้วีซ่าถาวรแกก็ได้คือกัน แกมาอยู่ได้ สามเดือนนี่แหละจ้ะสามเดือนหรือสี่เดือนนี่แหละ แกว่าโอ้อยู่บ่ได้ดอกพี่ว่าซั่นว่า เอาเป็นหยังละน้องซั่นดอกว่า โอ้ยมันบ่มีหมู่มีพวกว่าซั่นแกว่า แกแนวแกอยู่เกาะเนาะจ้ะแกอยู่เกาะแฟนแฟนแกอยู่เกาะเนาะบ้านแกอยู่เกาะจังซี่นะจ้ะ บ้านแกอยู่เกาะว่าที่นี่ก็ คนไทยก็สิบ่หลายหรือมันจั่งใดบัดนี้แกก็ แกตัดสินใจกลับกลับไปอยู่บ้านเลยจ้ะแกก็ตัดสินใจกลับไปอยู่ไทยเลย คันคันใจบ่ทุนอีหลีนะจ๊ะเนาะคันบ่อดอีหลีก็ อันนี้เว้าพื้นผู้เพิ่นใจบ่ทุนเนาะจ้ะเนาะผู้เพิ่นใจผู้เพิ่นคิดบ่คือกันวันต่อไป ขั้นแรกก็ความหนาวเนาะจ้ะเนาะความหนาว ความหนาวแล้วก็ภาษานี่แหละจ้ะภาษาก็สำคัญเนาะจ้ะ ภาษาก็สำคัญเนาะจ้ะ เฮาไปซื้อของนี่ซั่วเฮาสิไปสื่อสารกับเขาได้เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย มาใหม่ๆก็ใช้ภาษาใบ้เนาะจ้ะ ใช้ภาษาใหม่ได้ใบ้ไปเอาอันนั้นใบ้ไปเอาอันนี้ถามเขา ซุมมันเขาเจ้ามาอยู่โดนแล้วเขาเจ้าก็ชินก็ชาเขาเจ้าก็ลึงแล้วเขาเจ้าก็เก่งภาษาแล้วอันผู้มาอยู่ใหม่ๆนี่ก็ ก็ลำบากแน่เนาะ ขึ้นขึ้นรถบัสเนาะ ขึ้นรถบัสอัน ก็ขึ้นอันบ่รู้ภาษานี่ก็ขึ้นยากเลยจ้ะรถบัสนี่ ขึ้นนั้น บ้านเฮานี่แสนสิสะดวกสบายเวลาไปซื้อของซื้อสิ่งซื้อของเนาะจ้ะเนาะมันก็บ่คือกัน แต่ว่าเศรษฐกิจมันก็คือว่านั่นล่ะเนาะจ้ะ เฮาก็รู้ๆกันอยู่ มันก็สบายอีกแบบหนึ่งสบายไปคนละอย่างเนาะจ้ะ อยู่เมืองนอกก็ดีไปคนละแบบละอย่างเนาะจ้ะคันเฮาอยู่ได้แล้วก็ เฮาจั่งค่อยไป เฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วบั้นปลายชีวิตเฮาจั่งค่อยกลับไปอยู่เมืองไทยเนาะจ้ะเนาะคันเฮาอยากไปอีหลีก็ได้ บ่มีความอดความทนว่าอยู่ว่าคัน มันบ่มีบุญมีงานเนาะจ้ะอยู่นี่เนาะบุญงานเขาเจ้าก็บ่มี มันก็สิมีอยู่เทศกาลแต่ว่ามันบ่คือบ้านเฮามันบ่ม่วนคือบ้านเฮาวันต่อไปมันบ่มี อย่างแท้เขาเจ้าก็คริสต์มาสปีใหม่หรือว่า มิดซัมเมอร์ไปจั่งซั้นเนาะจ้ะ งานไทยนี่ก็ ก็มีอยู่จ้ะเพิ่นก็จัดอยู่อยู่วัดวัดไทยก็ได้แต่ว่าก็ก็นัดกันได้จ้ะนัดกันเฮ็ด กองกฐินกองอิหยังไปคือจั่งพวกยายโสไปนะ วัดไทยก็มีอยู่แต่ว่าพู้นล่ะจ้ะอยู่ไกลๆพู้นล่ะอยู่เป็นว่าเป็นร้อยกิโลพู้นล่ะจ้ะ ก็ทั่วสิเต้ากันได้เนาะจ้ะเนาะคนไทยก็ทั่วสิเต้ากันได้ นี่ล่ะจ้ะอยู่แบบฝรั่งก็อยู่ไผอยู่มัน งามบ่งามก็สร้างมันเถอะข้าวต้มเฮ็ดกินเอาเองเนาะจ้ะเนาะไปกินเจ้าของเลย ห่อคือห่อส้มนี่ล่ะจ้ะ ห่อแล้วแล้วเนาะจ้ะเนาะถ้ามาเบิ่งบัดหนึ่งกันเด้อจ้ะว่าสิเป็นจั่งใด จ้าตอนนี้เฮาก็มาเปิดเบิ่งเนาะจ้ะข้าวต้มนึ่งเฮาสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ ใช้เวลานึ่งโดนพอสมควรเนาะจ้ะเนาะ บ่คือต้มปานใดเนาะจ้ะ นี่ล่ะจ้าหน้าตาจ้ะ ใส่ได้อยู่จ้ะ เอาไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ จ้ะ